พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะได้กล่าวถึงกรณีดิไอคอนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่นั้นขณะนี้ตำรวจดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชนแต่ยังไม่ได้กระทำความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินหรือแชร์ลูกโซ่ซึ่งจะมีความแตกต่างกันที่หวังเอาผู้สมัครสมาชิกมาเอาเงินสินค้ามีบ้างหรือไม่มีบ้างแต่ในคดีฉ้อโกงประชาชนเป็นอำนาจหน้าที่ของตำรวจแต่ถ้าหากเป็นคดีแชร์ลูกโซ่ก็จะมีเกณฑ์ทั้งนี้นะคะต้องขอชื่นชมตำรวจที่ทำคดีได้เร็วพร้อมเป็นห่วงเรื่องการสอบสวนซึ่งสามารถที่จะนำมาเป็นคดีพิเศษได้แต่ขอให้ตำรวจได้ทำงานค่ะเพราะว่าทราบว่าขณะนี้ใช้พนักงานสืบสวนในการทำคดีนี้กว่า ห้าสิบ นายนะคะซึ่งก็ถือว่ามีประสิทธิภาพพอมีการสั่งการให้ ดี เอส ไอ ดูเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินอยู่แล้วหากจำนวนเงินเกินกว่า แปดร้อย ล้านบาทจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินและถ้าหากหลักฐานเป็นประโยชน์ก็จะส่งให้เป็นคดีพิเศษค่ะอย่างไรก็ตามนะคะได้มอบให้ ดี เอส ไอ เป็นผู้ติดตามทรัพย์สินมาคืนผู้เสียหายเบื้องต้นทราบว่าทรัพย์สินอยู่ในถาวรวัตถุซึ่งอาจจะขอคืนเงินได้มากกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทแต่ว่าในรายละเอียดนะคะก็ต้องสอบถามกับทางตำรวจอีกทีค่ะมหากาพย์เลยนะคะ
อืม